สบายดีทุกคน มื้อนี้สี่สาวเฮามีสเกสมวยแล้วกะ เอ้าสแวนแล้วก็เอ้ยนำมื้อนี้เฮาสิมานั่ง MRT ครั้งที่สองในสำหรับเกแต่สแวนเนี่ยซะ
ฮะ
สแวนเนี่ยซะสินั่ง MRT ครั้งแรก
มานี่ยังไม่รู้เลยว่าเขาพาไปซิเลยเนี่ย
แปลกบนรถไฟอันใต้ดินแล้วมีลงมาลุมพี่เอ้าเบิ่งมาเบิ่งมันซื้ออันนี้ ตอนนี้ไอ้น้ำกำลัง
ร้อยห้าสิบสองบาท
มาซื้อพี่เดิมมีจักเล่นมันเป็นดำๆนะ
ว่าจะแบ่ง
กำลัง ว่าจะไปถ่ายคลิปนำเขาสาวตังอ่อนกับไอโบเพิ่นเนาะ จักเฮ็ดแนวเลยเนาะเจอก็บ่ฮู้ เป็นแนวเลย อ่ะ เออ อันนี้มันไหลลงมานี่งัดขึ้นก็บ่ได้ อ่ะ ทางอีนี่ กินนะ สี่สิบบาทวะ
ทอนสองบาท
แต่แม่นก็คือคือเกสรนะเอา ครั้งที่สองค่ะ เอาไปติดติดตอนเฮากับติดติดตอนอ้อ ไปติดติดกัน เอาเฮาอยู่อ้ออ้อ
เอาข้างเลยก็ได้ปะ
อืมแต่ก็นะแม่ลาเหอะไปถ่ายแบบนี้
มันเห็นโต๊ะ เอาอย่าฟังเอา ยามันแวบอ่อนแบบมันผืออ้อไว้แล้วก็มันอัดไว้นะ
มันสิมีเป็นตาย้านไหมบอกคนนี้นะ
อืมอุ้ยวิ่นโอ้โหแวน
มันสิมีตกเจอบึบอยู่
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไปอีสานเลย
ตอนนี้ก็ตอนสุดท้ายละ ไปหานั่งก่อนได้ไหมนี่นี่นั่งนี่ก็ได้ ยิ้มหน่อยจ้า เจ๊
ไปลงเลย แล้วพี่พี่มาเอาน้ำกันพี่ก็ได้ไหม
ออกไม่ได้
บ่ได้บ่
บอกพี่เขาได้ไหมมันไม่ได้
หลังจากที่เรานั่ง MRT มาแล้วก็สิไปต่อรถเอ่อต่อรถไฟฟ้า บี ที เอส อีเนาะจ้าทุกคน ตอนนี้เอ้ยน้ำก็กำลังสิไปซื้อไปอันเพิ่นจิตต่อเพราะว่าเรานัดถ่ายคลิปกับไอ้โบกับแตงอ่อนอยู่พุ่นไปทุกคนเราไปเบิ่งกันต่อเลย ตอนนี้เอ้ยน้ำมาซื้ออัน ที่เรื่องของห้องตู่ไปทุกคนไปเพิ่นจิตไป ถ่ายคลิปต่อ มานำกันสี่คนซื้อสี่อันสี่ใบ
ชั้นเจ็ดสี่ใบค่ะขอบคุณค่ะ
มาแล้ว งานแห้ง ไปไป เร็วๆวิ่งวิ่งวิ่ง
ไป ต่อแถวเร็วๆ เจ๊
ทุกคนจ้าเก็บบ่ได้ถ่ายตอนนั่งรถ บี ที เอส นี่ซ้ำเด้อมีแต่ถ่ายตอนลงมาแล้วนี่สิเป็นมุมมันสยามพี่เหลือก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่างามงาม ที่เอ้ยน้ำเพิ่นก็เป็นผู้นำทางไปก่อนเนาะ ต่อไปก็สิไปหาเขาไอ้โบสาวแตงอ่อนแล้วก็ไอ้พีเนาะจ้า นู่นไปนู่นเดินไป
หนึ่งห้องเนาะ โอ้พี่น้องเลยเนี่ย ที่ท่านไหนที่อยากจะทำความรู้จักกับสาวแหวนเด้อพี่น้องเลยนะฮะแล้วก็น้องสาวหมวยเนี่ย ก็คือว่าทักทายไปหาช่องทางช่อง YouTube ของน้องเกสรสาวผู้ไทยเด้อ เด้อโอ้ยเอามาฝากให้สิไปหาน้องกันไกลๆไกลๆก่อน มาบัดนี้
อาเล่นน้ำดาวก็ได้วะ
ขออนุญาตพี่น้องสำบายดีอีกทีหนึงตอนนี้บ้าวเองก็อยู่ท่ามกลางผู้สาวงามนี่พี่น้องเอ้ยผู้สาวลาว
เอ้านะ
ขออนุญาตถามน้องน้องมาเด็มาไทยจักเทื่อแล้ว
มาไทยจักเทื่อแล้ว
เคยมาจักเทื่อแล้ว ฮะ
มาแล้ว แล้วตั้งนานแล้ว
มาตั้งนานแล้วเอ้าแสดงว่าเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยบ่ได้ยังไง ตอนนี้ตอนนี้อาศัยอยู่เมืองไทยจักปีแล้ว ยังบ่ทั้งปีมาเฮ็ดงานหรือมาเที่ยว
ไปเฮ็ดงาน
มาเฮ็ดงานเนาะเอา
เนาะ แต่ว่า
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาโดนเดี๋ยวไป
มาได้ประมาณสิบกว่าหรือสาม
เด้ความความรู้สึกที่ได้เห็นกรุงเทพตอนนี้นะ
มา
แตกต่างกับจินตนาการอยู่บ้านบ่
แตกต่างอ่าแบบมันพัฒนาหลายกว่าความคิดอีก
อ๋อ
พัฒนาหลายกว่าแบบ ในจินตนาการของเราอีก
ในใจนะอยากอยู่เมืองไทยหรือว่าอยากอยู่บ้านตัวเองตอนนี้นะ
ตอนนี้ก็อยู่นี่ก็ได้คันแบบเรามีเวียกเฮ็ดงานทำแบบมีเงินแต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่บ่ได้เพราะว่า ได้กลับไปเบิ่งพ่ออีแม่อยู่เรือนได้พาเรามาอยู่นี่แต่ว่า รายได้ที่เจ็ดล้านที่ยังให้เราพามาหั้นน่ะเพราะว่าพ่อแม่ก็อยู่กับหลานและเฒ่าแล้วแม่ก็อยู่เบิ่งเบิ่งลาวนำ
โอ้แต่แพงเนาะ ผู้นี้เด้สาวแหวนเจ้าเคยมาไทยจักเทื่อแล้ว
แต่เธอนี้เธอแรก
มาฮอด
จะมีเลย
คุณมาฮอดเมื่อวานนี้อ่าโด
เอ็นดูอ่ะ แล้ววันนี้เขาก็พามา ก็
ในในในจินตนาการตัวเองนะเมืองไทยสำหรับตัวเองเนี่ย เป็นจังไดนะ
ค่ะเคยเห็นแต่อยู่ในโทรทัศน์โทรทัศน์
สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้จ้าทุกคนเราก็พ้อกันเนาะทางเอื้อยโบแตงอ่อน ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย